นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาปิภัททเก เขตเตพีชัง อัปปัมปิโรปิตัง สัมมาทารังปเวชฉันโต พลังโตเสติกัสสกัง ตะเถวายังปิณฑปาโต สุเขตเตโรปิโตตยา พะเวนิพพัตตมานัมหิ พลันเต โตสยิสติ ก็กราบขออนุญาต พระครูอินทธรรมวุฒิเจ้าคณะตำบลสะเดาเขต2พระครูขันติธรรมสาธร เจ้าอาวาสวัด น้ำไหล แล้วก็พระสมุอมรเศรษฐ์เสธรรมโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลนางรองเขต1แล้วก็พระอดุลคุณวีโลเลขานุการเจ้าคณะตำบล สะเดาเขต2แล้วก็ขอเจริญพรท่านรองรัฐกัมพูชาติรองนายกองค์การบริหารตำบลสะเดา แล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่เชษฐ์ ประชุมกรแล้วก็ท่านคณะกรรมการหมู่บ้านสะบ้าทุกๆคนขอเจริญพรทุกๆท่านในที่นี้ทุกคนนะขอเจริญพร เมื่อวานนี้ ลมฝนแรงเป็นนิมิตหมายว่าเราจะจัดงานการบุญกลางบ้านกันแล้ว เมื่อวานนี้ฝนตกแรงๆนี่หลวงพี่รู้สึกเหมือนเป็นการชำระล้าง มลทินในจิตใจของทุกคนความขุ่นข้องหมองมัวไม่สบายกายไม่สบายใจได้หายไปกับน้ำฝนเรียบร้อยแล้วขอเสียงสาธุการสาธุวันนี้จึงมีแต่ความแช่มชื่นเบิกบานมีแต่บุญกุศลและก็ใจที่ใสๆดังนั้นวันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะเอาใจใสๆของเราทุกคนทุกท่านมาสั่งสมบุญกลางบ้าน1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นเดียวเท่านั้นเองนะดังนั้นขอให้ทำใจใสๆตั้งใจฟังธรรมะกันนะ เวลาในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยผ่านไปไวมากเลยใช่ไหมเอ่ย ในที่นี้ก็มีหลากหลายรุ่นเลยมีรุ่นเล็ก มีรุ่นวัยกลางคนวัยรุ่นจนถึงวัย ผู้สูงวัย ต่างๆนะปู่ย่าตายายมาร่วมงานบุญกลางบ้านเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเวลามันผ่านไปเร็วใช่ไหมเอ่ยปู่ย่าตายายมองเด็กเนี่ยให้เตือนสติตัวเองนะ เราเนี่ยผ่านวัยมาหลายวัยแล้ว แล้ว ที่สำคัญคือเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยมันกลืนกินชีวิตความแข็งแรงเราไปด้วย ดังคำกล่าวของพระเถรานุเถระที่ท่านกล่าวว่าเวลาคือชีวิต ชีวิตก็คือเวลาหมดชีวิตก็คือหมดเวลาชีวิตจะมีคุณค่าเมื่อเราเกิดมาสร้างบารมี ดังนั้นเนี่ยเราต้องอย่าประมาทในการสั่งสมบุญนะ อย่าประมาทต้องเตือนตัวเองว่าเราเนี่ย เวลามันถอยไปเรื่อยๆแล้วมรณะภัยมันเข้าใกล้มาแล้ว แต่ว่าวันนี้โชคดีมีงานบุญกลางบ้านมาสั่งสมบุญใหญ่เติมบุญให้ชีวิตเหมือนเติมน้ำมันให้กับรถคันนี้สรีรถยนต์คันนี้ และที่สำคัญคือว่าในทุกๆวันของเรานี้จะต้องปฏิบัติธรรมทุกๆวัน ทำใจเราให้ใสทำใจเราให้สว่าง เพราะว่าบุญจากการปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะ จึงจะทำให้เราเนี่ยหมดกิเลส แล้วก็เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เข้าสู่อายตนะนิพพานเราต้องเตือนตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อแสวงหาที่สุดของชีวิตก็คืออายตนะนิพพานนั่นเอง มีตัวอย่างจริง ในสมัยพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆในอดีตพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระปทุมุตตะสัมมาสัมพุทธเจ้า มี ชายท่านหนึ่งเนี่ยได้สั่งสมบุญใหญ่บุญนั้นทำให้เขาเนี่ยได้มาเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ ท่านมีชื่อว่าพระสัปปริวาราสนเถระ ท่านเกิดในยุคนั้น เรามาดูกันก่อนว่าในยุคพระปทุมุตตะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแตกต่างกับยุคนี้ยังไง ยุคนั้นท่านบอกว่าพระองค์นี่มีพระชนมายุ 100,000 ปี นานไหมเอ่ย คนอายุ 100,000 ปีอายุเฉลี่ยมนุษย์ในยุคนั้น แล้วพระองค์นี่มีรัศมีแผ่ออกจากกายนะ12 โยชน์ ถ้าตีเป็นกิโลเมตรก็ประมาณ192 กิโลเมตร ความสูงของร่างกายท่านนะพระวรากายพระองค์เนี่ยสูงถึง58 ศอกหรือว่าสูงถึง29 เมตร โอ้เรียกว่าถ้ายืนนี่นะ สูงคุมหมู่บ้าน 29 เมตรแต่ว่าร่างกายใหญ่ และที่สำคัญคือว่าอายุพระศาสนาของพระองค์เนี่ยสืบทอดยาวนานถึง 70,000 ปี นานไหม พุทธศาสนาเนี่ยสืบทอดยาวนาน 70,000 ปี แต่ว่าให้เราสังเกตนิดนึงนะ อายุพระศาสนายาวไม่ยาวดูอย่างนี้ว่า คนในยุคนั้นอายุ100,000 ปีใช่ไหม สืบทอดไป 70,000 ปีก็เท่ากับว่าไม่ถึง1ชั่วอายุคนไง หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว เพียงไม่ถึง1ชั่วอายุคนพุทธศาสนาก็หายไปเลย แต่ว่าเราในยุคนี้มีคำกล่าวของพระอรรถกถาจารย์และโบราณอาจารย์กล่าวว่า ในยุคนี้พุทธศาสนายาวนาน 5,000 ปี เคยได้ยินไหม 5,000 ปีคนในยุคนี้อายุเฉลี่ยนะ คิดง่ายๆเลขกลมๆว่าสัก100 ปีเหมือนสมัยพุทธกาลนะ 5,000 หารด้วย100ก็หมายความว่ากี่ชั่วอายุคนเอ่ย 5,000 หาร ถ้าตัดศูนย์ไป2ตัวนะเหลือเท่าไหร่ศูนย์เหลือ ศูนย์เหลือ1ตัวก็เป็น50ชั่วอายุคนนานไหมเอ่ย โอ้โห หลวงพี่คำนวณเลขถูกไหม <laughs> คำนวณเลขไม่เก่ง ใช่ไหม 5,000 หาร100นะหายศูนย์หายไป2ตัวนั้น50ชั่วอายุคนนี่ยาวนานมากเลยนะ เทียบกับยุคของพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแค่ไม่ถึงชั่วอายุคนก็สูญหายแล้ว ในยุคนั้นเนี่ย ชายหนุ่มผู้มีบุญท่านนี้เนี่ย ได้เกิดเป็นชาวพุทธก็ตามหมู่ญาติไปวัดสั่งสมบุญได้ฟังธรรม ก็เลยพบว่าการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานเนี่ยเป็นบุญใหญ่ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยเดินบิณฑบาตทุกวันไง ก็เลยเกิดจิตเลื่อมใส อาราธนาพระพุทธเจ้าเนี่ยไปฉันที่บ้าน คล้ายๆพวกเราวันนี้ที่อาราธนาคณะสงฆ์มาฉันในงานบุญกลางบ้านขอเสียงสาธุการหน่อยสาธุคล้ายๆกันเลยก่อนจะมาเนี่ยตาเตรียมข้าวปลาอาหารนะ นี่ เขาเตรียมรูปภาพในนี้เป็นอาหารอะไรดูออกไหม ส้มตำโอ้โห หลวงพี่ติต่างเขาเตรียมส้มตำไงนะ มีหลากหลายเมนูคล้ายๆพวกเราเลยวันนี้ <laughs> ภัตตาหารอุดมสมบูรณ์นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์เนี่ยมาฉันภัตตาหารด้วยความปลื้ม พอเขาปลื้มเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยสัมโมทนียกถากล่าวบทเมื่อสักครู่นี้แปลเป็นภาษาไทยว่า พืชแม้จะน้อย ที่ชาวนาปลูกลงในนาที่ดี มหาเมฆยังสายฝนให้ตกเสมอ ผลย่อมยังชาวนาให้ยินดีฉันใด บิณฑบาตนี้ท่านปลูกลงในนาดี ผลจากยังท่านให้ยินดีในภพที่เกิดฉันนั้น เหมือนพวกเราเลย นะทุกคนนี่ได้ หว่านพืชลงในนาดีคือคณะสงฆ์ในวันนี้นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายืนยันว่า คณะสงฆ์นี้หรือสงฆ์หมู่ใหญ่เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ไม่มีเนื้อนาบุญที่เลิศกว่านี้แล้วในโลกใบนี้ พระสี่รูปขึ้นไปที่มาจากทิศทั้งสี่เรียกว่าสงฆ์เนี่ยนะ เพราะนั้นพวกเราสั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้ให้ปลื้มเถิด พอชายท่านนี้ปลื้มตลอดชีพแล้วละโลกแล้วไปสวรรค์ ไปท่องสวรรค์ยาวนานเลย จากสวรรค์ชั้นที่2ไปชั้นที่3ไปชั้นที่4ไปชั้นที่6แล้วก็ลงมา ขึ้นขึ้นลงลงนี้ยาวนานจนถึงพุทธกาลนี้ เกิดในตระกูลเศรษฐีเลย ด้วยบุญที่ถวายสังฆทานในครั้งนั้น เกิดในตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์มากแต่ว่าเขาไม่ติดในทรัพย์ พอถึงเวลาเนี่ย ได้ฟังธรรมบุญเก่าก็เตือนสติได้ว่าเราต้องออกบวชแล้วล่ะต้องออกแสวงหาโมกขธรรม ก็เลยออกบวช รวยแต่ไม่ติดในทรัพย์สละทรัพย์สมบัติออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ น่าปลื้มใจไหม ถ้าพวกเรารวยจะบวชไหมเอ่ย เงียบเลย <laughs> เดี๋ยวขอคิดดูก่อน <laughs> นี่นะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาพอดีพอร้ายนะคนทั่วไปเนี่ยรวยก็อยากใช้ทรัพย์ใช่ไหมอยากจะอยู่ครองเรือนนานๆแต่ว่าท่านเนี่ยรวยแล้วออกบวชเนี่ยสละสมบัติไม่ธรรมดานะหัวใจยิ่งใหญ่ แล้วที่สำคัญคือพอบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมไม่นานก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยขอเสียงสาธุการหน่อยสาธุ พอท่านระลึกชาติไปดูว่าบุญอะไรที่ทำให้ท่านได้เป็นพระอรหันต์ก็พบว่าอ๋อบุญที่ได้ถวายสังฆทาน มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ย ก็เหมือนพวกเราในวันนี้ก่อนจะถวายสังฆทานก็กล่าวนโมตัสสะน้อมจิตถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยสามจบเนี่ยนะ มีท่านเป็นประมุขแล้วก็มีพระสงฆ์เนี่ยมาเป็นเนื้อนาบุญ เห็นก็ปลื้มใจก็กล่าวอุทานอย่างนี้เลยว่า เราได้เข้าถึงจุดสูงสุดของชีวิตได้ ก็ด้วยอานุภาพแห่งการถวายบิณฑบาต เราสมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษคือปฏิสัมภิทาญาณ4วิโมกข์8อภิญญา6สิ้นอาสวะกิเลสได้ก็ด้วยอานุภาพของบุญ ดังนั้นบุญในวันนี้เนี่ยถ้าเราอยากรวยอธิษฐานอย่างนี้นะ บุญก็ ตั้งโปรแกรมไปอย่างนั้นก็รวยอยากหมดหนี้หมดสินก็หมดนะ อยากที่จะแข็งแรงก็แข็งแรงแต่อย่าลืมอธิษฐานว่านิพพานปัจจโยโหตุ ด้วยบุญนี้ขอให้เรานี้หมดอาสวะกิเลสด้วยเถิด และจุดที่น่าสังเกตก็คือว่า พอเราไปสังเกตไปอ่านในพระไตรปิฎกจะพบว่าพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันของเราก็แล้วแต่หรือพระอริยเจ้าในสมัยพุทธกาลก็แล้วแต่เนี่ย ท่านล้วนเคยสร้างบารมีสร้างบุญกับพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ในอดีตมาแล้วทั้งนั้นเลย เคยผ่านการสั่งสมถวายมหาทานบารมีกับคณะสงฆ์มาในอดีตทั้งนั้น เหมือนพวกเราในวันนี้นี่เอง ทีนี้ก็ต้องขยายความต่ออย่างนี้ว่า คำว่า ผู้รับหรือว่าเนื้อนาบุญเนี่ยถ้าเราแบ่งระดับอานิสงส์ของบุญที่เกิดขึ้นนะ จะแบ่งเป็นสองส่วนเนี่ยมองเห็นจอไหมเอ่ย ด้านบนเนี่ยเป็นผลบุญนับชาติไม่ถ้วน ฝั่งแถบล่างเนี่ยเป็นผลบุญที่นับจำนวนชาติได้ เวลาเราทำบุญเนี่ยบุญจะส่งผลเรียกว่าเป็นอัตภาพหรือว่าเป็นชาตินั่นเอง ในแต่ละอัตภาพหรือหนึ่งชาติเนี่ย จะทำให้เราสมบูรณ์ด้วย อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ นี่คืออานิสงส์5อย่าง อย่างน้อยก็อย่างนี้เลยสมบูรณ์ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคนโบราณก็เลยผูกเป็นคำ ให้อวยพรอย่างนี้ไว้ แล้ว แถบล่างนี่คือนับจำนวนชาติได้แต่แถบบนนี้นับไม่ได้เลยนะคือนับอสงไขยไม่ถ้วนเลย แถบล่างมีอะไรบ้างถ้าผู้รับแตกต่างกันนะ ถ้าผู้รับ เป็น เป็นสุนัขหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย อานิสงส์จะส่งผลเนี่ย100อัตภาพหรือ100ชาติ อายุวันนะสุขภละปฏิภาณ100ชาติเลย ให้ข้าวสุนัขกินเนี่ยนะ <laughs> ให้ข้าวกับแมวนกไก่กินเนี่ย นะโดยตั้งจิตปรารถนาดีจริงๆนะไม่ได้คิดจะเอามันไปขายนะ <laughs> รักมันจริงๆเนี่ยนะอย่างเนี้ยได้อานิสงส์100ชาติแต่ถ้าเกิดว่าให้กับคนที่ผิดศีลเป็นขโมยเป็นโจรเนี่ยอานิสงส์นี่คือพันชาติ100อัตชาติ100อัตภาพแต่ถ้าเกิดว่าให้กับคนที่ถือศีลนะถือศีล5ถือศีล8เนี่ยอานิสงส์ถึง100,000ชาติเลยนะ เหมือนกับเราให้กับพ่อขาวแม่ขาวช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอานิสงส์100,000อัตภาพเลย แต่ถ้าเกิดว่าให้กับสามเณรกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะ ล้านล้านชาติเขาเรียกว่าแสนโกฏชาติหรือว่าล้านล้านชาติล้านล้านอัตภาพเยอะไหมเอ่ยเริ่มนับไม่ถูกแล้วนับนิ้วไม่ถูกแล้วหลวงพี่นี่งงเลยนะโอ้มันล้านล้านมันเยอะแค่ไหนศูนย์กี่ตัว นี่คือยังพอนับได้นะ นี่มาดูอานิสงส์ที่สูงกว่านั้นถ้าเกิดว่าถวายกับผู้ที่เข้าถึงฌาน เป็นเขาเรียกว่าฌานลาภีบุคคลเนี่ยเข้าถึงฌานเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเข้าถึงไตรสรณคมเนี่ย อานิสงส์เนี่ยนับชาติไม่ถ้วน นะ แต่ถ้าเกิดว่าถวายกับพระอริยสงฆ์เนี่ย พระโสดาบันสกทาอนาคาถึงพระอรหันต์เนี่ยนับชาติไม่ถ้วนเหมือนกันแต่ว่ามากกว่าผู้ได้ฌาน ถ้าถวายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มากกว่า ถ้าถวายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งก็มากกว่า แต่ถ้าถวายเป็นสังฆทานนี่ มากกว่าถวายกับพระพุทธเจ้าแม้เพียงพระองค์เดียว ดังนั้นวันนี้บุญถวายสังฆทานไม่ธรรมดาใช่ไหมเอ่ยบุญนี่นับชาติไม่ถ้วน นับอัตภาพไม่ถ้วนที่เราจะสมบูรณ์ด้วย อายุวันนะสุขภละปฏิภาณ ทีนี้มีคำถามหนึ่ง ก่อนจะเลิกเนี่ยนะมีคำถาม มีคนมาถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่ครับ พระอรหันต์อยู่ในบ้าน ทำบุญกับพ่อแม่ที่บ้าน ไม่ต้องเข้าวัดทำบุญก็ได้จริงหรือเปล่าครับ เขามาถามหลวงพี่นะ ก็ขอตอบผ่านไมค์ตรงนี้เลย <laughs> ตอบผ่านไมค์ที่ศาลากลางบ้านสะบ้าเลยว่า ต้องมาดู ที่มาที่ไปในพระสูตรพรหมสูตรก่อน ในพรหมสูตรนี้ท่านกล่าวเป็นบาลีอย่างนี้ว่า พรหมาติมาตาปิตโรปุพพาจริยาติวุจเร อาหุไนยาจะปุตตานัง ปะชายะอนุกัมปกา แปลความเป็นไทยว่า มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์บุตร ท่านเรียกว่าพรหม ว่าบูรพาจารย์และว่าอาหุไนยบุคคลนี่มาจากพระสูตรพรหมสูตรเลยนะ และนี่คือที่มาที่ไปที่เขาอ้างอิงกันว่าพ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูกเนี่ยมาจากพระสูตรนี้นี่เอง ทีนี้ตรงเนี้ย พระพุทธเจ้าท่าน บอกว่าพ่อแม่เนี่ยมีชื่อสามชื่อชื่อแรกชื่อว่าพรหมเพราะว่า มี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อบุตรเนี่ยดุจดั่งพรหมเป็นการเปรียบเทียบนะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่ใช่พรหมจริงๆไงเป็นการเปรียบเทียบ และพ่อแม่เนี่ยเป็นบุรพาจารย์ครูคนแรกของลูกอันนี้ใช่เลยใช่ไหมเอ่ย สอนลูกกินข้าวเดินทำนู่นทำนี่อาบน้ำแต่งตัว สวัสดีคุณป้าคุณอาซิอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พ่อแม่เป็นอาหุไนยบุคคลตรงนี้เนี่ยต้องขยายความว่าหมายถึงพระอรหันต์หรือเปล่า หลวงพี่ไม่ได้ขยายความเองนะไปดู อรรถกถาจารย์ที่ขยายพระสูตรนี้นะว่าท่านอธิบายอย่างไรบ้างเพราะว่าท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรมมากกว่าหลวงพี่ อรรถกถาจารย์ที่ขยายพระสูตรบทนี้ท่านกล่าวว่า คำว่าอาหุไนยบุคคลเนี่ยท่านหมายอย่างนี้ว่า บทว่าอาหุไนยะจะปุตตานังเนี่ยความว่า ย่อมควรได้รับข้าวน้ำเป็นต้นที่บุตรจัดมาเพื่อบูชาเพื่อต้อนรับ คือเป็นผู้เหมาะสมเพื่อจะรับข้าวและน้ำเป็นต้นนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอาหุไนยาจะปุตตานัง คำว่าอาหุไนยบุคคลในที่นี้ในพระสูตรนี้หมายถึงบุคคลที่ควรแก่การที่บุตรจะเอาข้าวเอาน้ำไปมอบให้ ไปดูแลไปสักการะ แต่ไม่ได้หมายถึงพระอรหันต์จริงๆนะ เป็นการเปรียบเทียบในบทนี้นะ ดังนั้นเนี่ย พ่อแม่อุปมาเหมือนพระพรหมอุปมาเหมือนพระอรหันต์เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่มีอุปมาไว้ในพระไตรปิฎกจริงๆ แต่เป็นการอุปมา เป็นอุปมานะ ทีนี้ต้องทบทวนว่าหน้าที่ของลูกเนี่ยในทิศ6เนี่ย มีหน้าที่อยู่5ข้อก็คือว่า ลูกมีหน้าที่1เลี้ยงดูพ่อแม่2ทำธุระให้ท่าน3ดำรงวงศกุล4เป็นคนดีแล้วก็อุทิศบุญให้ท่าน คำถามเมื่อสักครู่ถามว่า แล้ว ทำบุญกับพระหลานที่บ้านพ่อแม่ที่บ้านไม่ต้องเข้าวัดทำบุญได้ไหม นี่ดูในหน้าที่ลูกเนี่ย ให้ ข้อ5คืออุทิศบุญให้ท่านและอุทิศบุญที่ไหนถ้าไม่ไปวัด <laughs> ก็ต้องไปวัดใช่ไหม แล้วก็เป็นคนดีก็คือต้องทำความดีทำที่ไหนก็ทำที่วัดได้ทำนอกวัดก็ได้แต่ต้องทำสองส่วนนะเรียกบุญสงเคราะห์โลกกับบุญในบุญญาเขตต้องมีสองอย่าง ดังนั้นนี่วิธีตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ดีที่สุดเนี่ยต้องอย่างนี้ว่า ถ้าท่านยังไม่มีศรัทธา ยังไม่ทำทานให้ชวนท่านทำทาน ท่านยังไม่รักษาศีลให้ชวนรักษาศีล ถ้าท่านยังไม่นั่งสมาธิให้ชวนท่านนั่งสมาธิและถ้าเกิดพ่อแม่ใครยังมีชีวิตอยู่เราชวนท่านนั่งสมาธิจนเห็นความสว่างนะเข้าถึงธรรมะในตัวเนี่ยถือว่าเราตอบแทนพระคุณพ่อแม่ในชาตินี้ได้หมดเลยนะ ปกติตอบแทนไม่หมดพระคุณพ่อแม่ มากกว่าน้ำในมหาสมุทรใช่ไหมที่เขาอุปมาไว้ ดังนั้นนะโดยสรุปคือว่า เราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของลูก ที่ต้องทำควบคู่กับการพาพ่อแม่เข้าวัดทำบุญกับพระสงฆ์อันนี้สำคัญนะ เพื่ออะไรเอ่ยเพื่อปิดอบาย แล้วก็เปิดประตูสวรรค์เปิดนิพพานให้กับพ่อแม่ของเรา สำคัญไหมเอ่ย สำคัญนะ มีอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่า หลวงพี่ครับ การสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างศาลาสร้างไปทำไม เอาเงินมาทำบุญกับพ่อแม่ไม่ดีกว่าหรือสร้างกุฏิสร้างศาลาไปเนี่ยดูแล้วถ้าไม่มีใครดูแลเดี๋ยวนกก็มาขี้ มันก็ดูรกร้างไปเนี่ย เคยมีคนถามหลวงพี่นะหลวงพี่เลยมาขอตอบผ่านไมค์นี้ว่า ต้องมองอย่างนี้นะคุณโยมทั้งทุกท่าน ถ้าอุปมาพระพุทธศาสนาเราเนี่ยเหมือนท่อนไม้สักหนึ่งท่อนนะตัดชั่วตรงกลางมาเนี่ย เรามองผ่ากลางเข้าไปเนี่ย พระพุทธศาสนาประกอบด้วย4ส่วนด้วยกันส่วนแรกเขาเรียกว่าศาสนพิธีที่วันนี้เรานิมนต์พระมาสวดในเรื่องศาสนพิธีอุปมาเหมือนเปลือกไม้นั่นเอง นะ และ ชั้นที่2เนี่ยเนื้อในของไม้เนี่ยเหมือนศาสนวัตถุเป็น โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนเนี่ย นะเหมือนเนื้อของไม้ และถ้าเข้าไปอีกชั้นหนึ่งสีดำเนี่ยเรียกว่าศาสนาบุคคล ก็คือพระภิกษุสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะอันนี้เป็นเหมือน เนื้อสีดำข้างในแต่ถ้าแก่นข้างในเรียกว่าศาสนธรรม มีอยู่4ส่วนด้วยกัน ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเคยสังเกตไหมบางต้นเนี่ยเอาเปลือกมันออกนะวัวมันเอาเขาไปขวิดมากๆเอาเปลือกหลุดต้นไม้ตายเลยนะ ดังนั้นศาสนาพุทธต้องประกอบด้วย4ส่วนนี้ห้ามทิ้งเรื่องศาสนาพิธีต้องคงไว้2คือเรื่องศาสนาวัตถุต้องรักษาต้องสร้างแล้วก็ต้องบำรุงรักษาให้ดีด้วย3คือศาสนาบุคคลเนี่ย อันนี้เราต้องช่วยกันชวนบวช ช่วยกันอบรมพระภิกษุ ให้เป็นครูศีลธรรม และสุดท้ายเลยศาสนธรรมเนี่ยคือเราต้องเน้นย้ำคำสอนของพระพุทธเจ้าน้อมนำไปปฏิบัติและปฏิบัติให้เราเข้าถึงธรรมะในตัวให้ได้ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย พระพุทธศาสนาของเราจึงจะยั่งยืนอยู่ได้นานถึง 5,000 ปี ตามคำทำนายของโบราณอาจารย์ทั้งหลาย ดีไหมเอ่ย ดังนั้นวันนี้ที่พวกเราทุกคนมาร่วมกันทำบุญกลางบ้านเนี่ย ก็เหมือนการดำรงรักษาไว้ซึ่งพระศาสนา ให้สืบทอดยาวนานต่อได้ถึง 5,000 ปีขอเสียงสาธุการสาธุปลื้มไหมเอ่ย ปลื้มแล้วนะถ้าปลื้มแล้วเดี๋ยวก่อนจะรับพรพระขอนั่งหลับตาสัก1 นาทีนะ ก็เรียนเชิญทุกท่าน หลับตารวมใจของเรา ต่างๆ ให้ภายในใจเรามีแต่เรื่องบุญกุศลบุญกลางบ้าน ให้เราปลื้มปิติในบุญวันนี้ แล้วก็นึกถึงใบหน้าของบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายที่ละโลกไปแล้ว นึกที่กลางใจของเรา กลางใจใสๆนึกอุทิศบุญนี้ให้กับท่านเหล่านั้น ขอบพระคุณท่าน ที่ดูแลเราตั้งแต่เล็กจนโต ที่ถ่ายทอดความรู้วัฒนธรรมบุญกลางบ้านที่ดีให้เรา จึงมีการอุทิศบุญในวันนี้เกิดขึ้น ตั้งจิตปรารถนาให้ท่านมีความสุขในภพภูมิที่อยู่อาศัย แล้วก็นึกแผ่เมตตาขยายบุญกุศลคลุมหมู่บ้านสะบ้าเลย ให้บุญวันนี้ เป็นบุญกลางบ้านที่ปกปักรักษาคุ้มครองทุกหลังคาเรือน ให้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าคล่องกำไรงาม ที่มี หนี้สินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างความดีสร้างบารมี ให้ทุกหลังคาเรือนได้ ทำสมาธิ สั่งสมบุญ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว มีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ยามที่เรายังแข็งแรงอยู่ ก่อนจะหลับตาลาโลก จะได้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปกันทุกท่านทุกคนเลย แล้วก็แผ่เมตตาขยายบุญกุศลไปไม่มีประมาณ ไปสุดขอบฟ้าเลย คลุมหมู่บ้านข้างเคียง คลุมตำบลสะเดา คลุมอำเภอนางรอง คลุมจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็คลุมประเทศไทย คลุมโลกใบนี้ ขยายไปไม่มีประมาณ ไปยังจักรวาลน้อยใหญ่แสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล นึกอุทิศบุญนี้ให้กับสรรพชีวิตทั้งหลาย บุคคลที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกิน เป็นคู่เวรคู่กรรมกับเรามา ให้วิบากกรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ให้พ้นทุกข์มีความสุขเข้าถึงธรรมกันทุกชีวิตเลย ท้ายที่สุดของการแสดงธรรมนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ ทุกๆท่านในที่นี้และครอบครัวแข็งแรงอายุขัยยืนยาวธรรมะสว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกาย สมปรารถนาจงทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้